สวัสดีครับ อยู่กับนั่งเล่าเรื่องนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องแปลกประหลาดกันบ้างครับ อันนี้เป็นเรื่องที่มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ กองทัพอินเดียนะครับ ประกาศพบรอยเท้าเยติเป็นครั้งแรก เยตินะครับ ก็คือสัตว์ในตำนานนะครับ เป็นสัตว์ที่เขาตามหากันมานานมากนะฮะ เยติมีลักษณะเท้าขนาดใหญ่นะครับ มีเท้าขนาดใหญ่ แล้วก็มีตัวขนาดใหญ่ปกคลุมไปด้วยขนนะฮะ หรือในฝั่งยุโรปเขาฝั่งยุโรปอเมริกานะครับ เขาจะเรียกกันว่าบิ๊กฟุตนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ที่เขาหายากมากๆ และเขาบอกมีหลายคนบอกว่ามันไม่มีจริงนะครับ แต่ตอนนี้กองทัพอินเดียเขาประกาศว่าเจอรอยเท้าของพวกมันแล้วนะครับ เลยกลายเป็นกระแสโด่งดังมากนะครับ แต่เราลองย้อนกลับไปดูนะครับ ในอดีตก็เคยมีคนพบรอยเท้าแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ในปีคศหนึ่งเก้าสามเจ็ดนะครับ นะฮะ ก็มีคนพบรอยเท้าของบิ๊กฟุตเช่นเดียวกัน และในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็มีกองทัพอินเดียบอกว่าค้นพบรอยเท้าของเจ้าเยติอีกแล้วนะครับ ก็เลยทำให้เป็นข่าวโด่งดังมากมายนะครับ และตอนนี้ทางกองทัพอินเดียก็กำลังที่จะไล่ล่าตามหาตัวของเยติหรือบิ๊กฟุตให้เจอให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่กดไลค์และกดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ และท่านผู้ชมคิดว่ารอยเท้านั้นเป็นของเยติจริงๆหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ข้างล่างนะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับแนวอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ